ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เอาบ๊ายบายเลยบ๊ายบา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 ยเร็ว บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยเร็ว วันนี้ได้ต้นไม้ใหญ่นะครับ อยู่ต้นมะเดื่อใหญ่นะครับผมต้นมะเดื่อใหญ่ ลมมันเย็นสดชื่นเลยวันนี้ครับทั้งวันเลย เมื่อกี้แอบมาดูครับเห็นยืนหลับตาปุ๋ยเลย บรรยากาศได้ครับวันนี้บรรยากาศ ลมเย็นสบายครับผม ก็เลยแอบยืนหลับนะครับ เจ้าชัยของเรา วันนี้ไม่เห็นน้ำแตงน้ำแตงไปไหนเนาะวันนี้เนาะ น้ำแตงก็คงจะอยู่ฝั่งนี้ครับใกล้ๆกันเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ สงสัยน้ำแตงคงจะลงน้ำนะครับเพราะว่า เป็นสายริมคลองครับสายริมคลองทุ่งนา แต่ฝั่งของเจ้าชัยอยู่นี่ไม่มีน้ำครับเป็นคลองแห้ง เสียงลมนะครับผมเสียงลมวีวีเลยครับ เย็นสบายครับวันนี้ ทั้งกินไปด้วยทั้งอาศัยร่มเย็นๆไปด้วยครับ มาดูวันนี้เจ้าชัยกินอะไรบ้าง รู้สึกเห็นจะเป็นทางมะพร้าวนะครับ ทางมะพร้าวนะครับผม เป็น ร่องรอยของเจ้าชัยที่ เอามากินครับ เขาไม่รู้เอาโอ้ต้นมะพร้าวอยู่นี่ครับผม สงสัยเอื้อมถึงมั้งครับ อู้ครับผม ไม่ใช่ต่ำๆเลยนะครับเนี่ย ก็ถือว่าสูงเลยครับเนี่ย สูงเลี้ยวเลยทีเดียวเลยครับเนี่ย ปกติแล้วช้างนี่จะ ค่อนข้างจะเอื้อมถึงนี่ค่อนข้างจะลำบากนะถ้าสูงขนาดนี้ แต่นี่เจ้าชัย โอ้ สามารถเอื้อมถึงได้สบายนะครับโอ้ แสดงว่าไม่ธรรมดานะครับ โอ้นี่ครับนี่ครับเห็นแล้วครับ ตรงนี้นะครับ มีรอยด้วยครับ มีรอย มันจะย้อนแสงไปหน่อยนะครับ มันจะมืดไปหน่อย ก็เห็นไม่ชัดนะครับ มีรอยใช้งานะครับ ใช้งาแทงต้นมะพร้าวด้วยนะครับ อ๋อ ก็ครับ เขาคงจะล้มต้นมะพร้าวกินนะครับผม ใช่นะครับ คงจะล้มต้นมะพร้าวนะครับ แต่ล้มไม่ได้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนใจนะครับ เปลี่ยนใจก็ไม่เอานะครับผม ก็คงจะได้กิ่งที่พอจะเอื้อมถึงนะครับ นี่ครับ โอ้ วันนี้นึกอยากจะกินอาหารแบบสูงบ้างมั้งครับวันนี้ เปลี่ยนรสชาติบ้าง กินแต่หญ้าแต่อ้อยตามหมู่บ้าน พอดีมาเจอต้นมะพร้าวอยู่ที่นี่พอดีก็เลยคิดอยากจะลองเปลี่ยนดูบ้าง กะว่าจะจัดการกับต้นมะพร้าวสักหน่อยนะครับ แต่เอาไม่ได้ครับ ผมเดินมาเจอครับผม ทำท่าทำทางเหมือนจะหลับด้วยครับ ยืนหลับด้วย แหม ร้ายร้ายนะ เจ้าชัยร้าย ดูครับผม ดูเขาทำท่าทำทาง คงเขินแล้วครับผม เมื่อกี้เดินมา เห็นผมเดินมานะครับ เข้าใจว่าผมก็จะเข้ามาห้ามนะครับ ก็เลยทำแกล้งเป็นเอาหัวซุกต้นมะพร้าวยืนหลับนะครับ แล้วก็กินหญ้าต่อ บริเวณหญ้าแถวนี้ก็ค่อนข้างจะดีนะครับ เป็นบริเวณชายฝั่งริมคลองนะครับ หญ้าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับผม ชัยมงคลก็ยืนกินเอากินเอานะครับ พอดีครับ อากาศค่อนข้างจะเย็นลงบ้างแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะ 3 โมง 3 โมงกว่าๆ แล้วนะครับ ครับ หลังต่อจากนี้ควาญก็จะได้พาชัยมงคลนะครับ ไปอาบน้ำตามปกติเช่นเคย เหมือนทุกวันนะครับ ก็จะได้ทัวร์ต่อในบ้านต่อนะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตนะครับผม ไปเก็บข้าวเก็บของนะครับผม เตรียมตัวออกทัวร์ต่อสำหรับเย็นของวันนี้นะครับผม ครับ ก็ขอลาจากเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม